ครับก็ในการแข่งขันครั้งนี้ของสำหรับทีมไทยก็ประสบความสำเร็จนะครับตามที่เราตั้งเป้าไว้สองเหรียญทองกับสี่เหรียญเงินนะครับแต่การจัดการแข่งขันเพราะว่ากีฬาชินหลงเป็นกีฬาใหม่ของเราถึงแม้ว่ามันจะคล้ายๆกับตะกร้อแต่เทคนิคจริงๆมันก็คงไม่ไม่เหมือนมากนะครับโดยเฉพาะลูกลูกชินหลงเนี่ยมันเป็นลูกที่มันไม่เด้งเหมือนตะกร้อว่าเราสัมผัสแล้วมันเด้งอันนี้ก็ถือว่าเป็นกีฬาใหม่และคิดว่ากีฬาชินหลงเนี่ยมันได้น่าจะเป็นกีฬาที่แข่งขันสนับสนุนกันไปได้ถ้ามีโอกาสที่ซีเกมที่สิงคโปร์เนี่ยคิดว่าประเทศไทยคงจะฝึกมาได้สกอร์ดีกว่านี้อีกขึ้นเยอะเพราะว่าดูจากการฝึกกีฬาชินหลงนะฮะจะได้หนึ่งกำลังแหละครับ สองก็ต้องมีทักษะในแต่ละกีฬาอันที่สามได้อารมณ์นะครับมีการแข่งขันได้มีลุ้นกันและอันที่สี่ได้ความสามัคคีต้องเล่นกันเป็นทีมครับ
ครับ เราเอ่อภาพรวมของกีฬาชินลงเนี่ยต่อไปจะเป็นไง
ก็ภาพรวมนะครับโดยเฉพาะ ในการส่งเสริมให้ออกนอกประเทศของพม่าเนี่ยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนก็คงจะผลักดันให้สู่ซีเกมแล้วก็ให้มีในซีเกมต่อไปแต่คงจะอยู่พ่วงกับตะกร้อนะครับไม่แยกเป็นกีฬาเดี่ยวก็ต้องเป็นว่าตะกร้อและชินหลงอย่างที่ท่านจารึกพลตรีจารึกอารีราชกรันเคยพูดไว้ว่าอาจจะตะกร้อเราลดมาสักเหลือแปดเหรียญทองนะครับและชินหลงก็ขยับไปสักเหลือหกเหรียญทอง
ครับผม
ก็จะผสมผสานกันได้อย่างกลมกลืนครับ
พอใจไหมครับกับผลงานของนักกีฬาไทยกับครั้งนี้สองเหรียญทองสี่เหรียญเงิน
ครับ ก็ต้องพอใจมากเลยครับสำหรับท่านผู้ฝึกสอนทีมงานและก็นักกีฬานะครับที่มาร่วมเก็บตัวกันประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำผลงานได้เป็นที่พอใจของเรานะครับเรื่องตั้งเป้าตามที่เราผมบอกกล่าวไปแล้วว่าสองเหรียญทองสี่เหรียญเงินและดูจากสกอร์ในแต่ละเซตแต่ละครั้งที่แข่งก็เด็กทำได้ดีขึ้นครับเดี๋ยวมากกว่าที่คาดครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ